รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ล้อมมอบล้อมมอบล้อมมอบล้อมกรรมการตั้งไปหัวกรรมการตั้งไปหัวเบอร์ดำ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 ราคาอยู่ทางซ้ายในตอนนี้คิวขาวนะ
ตัวดำนี่กระโดดดีนะจนไล่
เอาหัวต่อหัวเราก็ได้เสียนะหัวต่อหัวเราก็ได้เสียนะไอแดงอัดเลยนะ ไอ้ก้าวเดินอัดยกเลยนะตัวก้าวเดินตัวเดินยิงอัดเลยนะ
ไอ้ก้าวหยิบอัดหยิบก้มมั่วมาเลยนะตัวก้าว
ไอ้ก้าวยิงอัดยิงก้มมั่วเลยนะ ไอ้ดำเข้ากลางดำโต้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 ดำก้มดำก้มดำก้ม
ก้าววิ่งแล้วมา
หัวตรงนะหัวตรงนะ ไอ้ก้าวเกียร์เอา
หลบเร็วนะตัวก้าวหลบเร็วนะ
ตัวก้าวเรียกว่ารีบนะ ดำรุ่นไปดำรุ่นไปดำรุ่นไปเลยดำโต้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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยแดงเอ้ยเอ้ย
ตัวดำนี่กับตัวตึ้งกับป่าเลยนะ
ดำเข้ากลางดำจุกแดงแก้งก็ไว้ให้ครับ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ตัวเก้าไม่ตัวเก้าไม่ตัวดำนี่จนมาไล่หนแล้วลูกทีลาสุดนาบอดอ
ตัวดำนี่จนมาไล่ไว้กระดูกดีนะ
ตัวดำลูกกระโดกทีกันครับลูกทีกันนะ ก้าวรองก้าวรองก้าวรอง ดำก้าวกลางน้ำจุกเอาหัวตรงหัวตรง
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
กลุ่มว่ากลุ่มเก้าอยู่กลุ่มว่ากลุ่มเก้าอยู่ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ ก้าวรอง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  เอาเอ้ยเอาไม่จนกันแล้วออกมาเฮือกันแล้วนะ ออกมาเฮือกันแล้วนะ เบอร์ดำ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 เอาดำเดินลุ่นไปดำดำด้วย ดำลุ่นไปดำลุ่นไปเอ้ยรั่ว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  รับมานะดำอัดไปติดรั่วเลยนะ ตัวแดงนิ่งนะตัวแดงนิ่งนะ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงไอ้ดำไอ้แดงเกี้ย เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
ราคากลาง
แดงต่อนะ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  แดงต่อกาไปร่องแดงต่อกาไปร่อง
แอดแมนรถดังเลยกันเลยต่อ
แดงต่อไปกึ่งไปร่องนะยืนกุมมัวกุมเก้าแดงนะ ราคาพลิกมาอยู่เก้าเทพลีลาพิชายุทธไอ้มาร์คต่อเก้ามุมแดงกว่ามือนะ
เทพลีลา
หัวที่ดำต่อนะไอ้ข้าวซับไปหยอดไป ไอ้ข้าวซับไปหยอดไป ไอ้ข้าวเดินนัดมา แดงต่อเป็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด เจ็ดตกร่องเจ็ดตกร่อง กลุ่มมัวกลุ่มเก้าแล้วนะกลุ่มมัวกลุ่มเก้าแล้วนะ สุดท้ายตายสุดนะคนนี้นะสุดท้ายตายสุด แดงต่อไปจะร่องนะแดงต่อไปจะร่องนะแดงต่อไปจะร่อง
ราคาอยู่แดง ตัวตายก็นี่เป็น
ตัวแดงก้าวมาเทพลีลาพิชายุทธไอ้มากับตัวดำหลังซัดในตอนนี้ไอ้คิวเก้านะ ราคาอยู่ไอ้มาร์คต่อเก้ามุมแดงสายมือนะไอ้เก้าหวดไป
เก้าอัดว่า
เอ้ยแดงต่อ7แดงต่อ7แดงต่อ7
เอ็ดแมนตัวจริงต้องกับโอ้ทุกคนยอบเยี่ยม
ไอ้ดำนุ่นมามั่งครับดำนุ่นมาหน้ามั่ง ดำนุ่นมา ดำนุ่นมา เอา
เฮ้ยตัวดำก็จี้มาเลยนะตัวดำก็จี้มาเลยนะ
เอ้ย ตัวดำไปเก้าจิกมาเลยนะตัวดำไปเก้าจิกมาเลยนะ
ตัวดำก็กลางสายจี้มันหมายกว่าเลยนะตัวดำมันก็กลางสายจี้ไม่เลยนะ
ตัวดำไปเก้าจิก มัดเลยนะมิกนะ
ก็กลางสายก็ตัวดำจี้ไม่เลยนะ
เข้ากลางซ้ายนะเข้ากลางซ้ายตัวดำนี่จิกมัดเลยนะถึงนะ
ก็กลางสายตัวดำมันจี้ป้งมันมากว่าเลยนะก็กลางสายตัวดำนะ
จิกพุงมันมากวาดเลยนะจิกพุงมันมากวาดเลยนะ แดงโต๊กเลยแดงโต๊กเลยแดงโต๊กเลย แดงโต๊กแดงโต๊กแดงโต๊ก
แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ตัว
แดงต่อนะ
ไม่ถึง 5 นาทีที่ไม่ถึง5 นาทีครับตัวดำเข้าซ้อมนะเข้าซ้อม
ตัวดำก็จี้มาเลยนะ
ฉีกมาแล้วนะ ดำเข้ากลางดำต่อดำต่อดำต่อ
ก้มไอ้ดำก้มไอ้ดำตั้งแกล้วนนะแกล้วนนะ
ดำกับก้อดำกับก้อเอ้ย
แกล้วนนะแกล้วนนะ
แกรั่วนะแกรั่วนะแกรั่วนะ
ไอ้แดง
หัวตรงครับหัวตรงหัวตรง
ไอ้แดงรุนละมดรง
โอ้จะทำไอ้เอกกันนะตัวดำกับหัวเอกนะเอ้ยหัวตรงนะหัวตรงนะ
ก็พุ่งมันมากว่าเลยนะ
ไปเข้าตัวดำเข้าซ้อมนะพงมันหมายกว่าแล้วนะไอ้แดงเดินซับไอ้ยอดไปดำติ้มไปดำอัดไป ไอ้ดำรักไอ้ดำต่อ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 
ไอ้แดงรุนละมดรง
ไอ้แดงกระทดแล้วมาตรงนะตัวแดงนิ่งนะตัวแดงนิ่งนะวัวชนนะ
ก็พุ่งเลยนะก็ตัวดำมันก็กลางสายพุ่งไม่เลยนะก็ตัวดำ
กลางสายนะกลางสายตัวดำนะกลางสายเข้ากลางสายตัวดำนะพงมาเลยนะพงมันหมายกวาดเลยนะ สีหน้าที่กันนะแก่สีหน้าที่นะ
ก็ไอ้ดำตอนนี้จะมาจิกซึ่งบอกเนื้อล่ามเวลาเราจี้กินนะอยู่ปานนั้นเลย
เอาแล้วเอาแล้วไอ้เมฆเอ้ยดำนี่เอาแล้ว
อยู่มันบอกเนื้อล่ามเลยนะก็ไอ้ดำตอนนี้นะ
ตัวดำลังซัดเนื้อตอนนี้ไอ้กิ่วข้าวกับไก่โคพิกุลทองนะ ตัวแดงข้าวไอ้มาก เอาแล้วไอ้ตัวดำนี่เจอมรสุมชีวิตแล้วนะไปเข้ากลางสายนะเข้าซ้อมนะชี้คาดมันหมายกวาดเลยนะ
ตุกเลยตุกแล้ว
ตัวแดง
เวลาจนป้าเลยมานาทีนะเวลาจนป้าเลยมานาทีนะ
ยังปกติอยู่เลยนะ เวลาชนบ้านแล้ว5 นาทีครับเวลาชนบ้านแล้ว5 นาทีครับ
เวลาจนป้าเลยมานาทีนะ
5 นาทีบ้านไปนะสุดท้ายไปตามรายการนะ กุมว่ากุมเก้าวันหนึ่งนะกุมว่ากุมเก้าวันหนึ่งนะ
ตัวดำนี่หน่อยจนมาอกเจ็ดรุ่นเลยนะตัวดำนี่จนมาอกเจ็ดรุ่นเลยนะ
แดงโต๊ะกึ่งรองนะแดงโต๊ะกึ่งรองนะ
ตัวดำนี่จนมาได้รุ่นเลยนะ
ไอ้ก้าวหมดไป เอา เฮ้ยเฮ้ย เอา
เนี่ยเล่อยู่นี่ไอ้มันพัดมาทันทีเลยเดี๋ยว
ติวตัวดำก็มีเป้นะติวตัวดำก็มีเป้นะ
กูจัดการเลยเดี๋ยว ตำตาวัวดุนขึ้นมาเลยร้านนี้วัวอุ่นขึ้นมาเลยร้าน กูตำตาวัวอุ่นขึ้นมาเลยร้านนี้โบรุตายเลยร้านนี้
ไอ้ดำตื้อเขาดำปักไปดำปักไปดำมัดไปดำมัดไป
กูตำตาวัวอุ่นขึ้นเลยร้านนี้
ดำมัดไป ไอ้ก้าวไอ้แดงไอ้แดงงวดไอ้แดงงวดไอ้แดงอัดประมาณครับ
วัวตำตากูเลยร้าน
ไอ้ดำพลักไอ้ดำพลักไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มไอ้ดำก้ม
ไอ้ดำก้มไปดำก้มไป
ไอ้ดำก้มไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันใส่กูไปนั่งวัวมันเลยร้าน
ดำเดินอัดไปดำเดินอัดไปดำเดินอัดไป
เดี๋ยวยังมาตำตาไว้กับ กู
แดงเอาแดงเกี้ยลาวแดงเกี้ยลาว
ไฟกูนะวัวมึง ไปกว้างต่างบ้านมึงไฟกู เดี๋ยวกูก้อนเราไปแต่เดี๋ยวไอ้วัวจับคน ไฟกูไปกว้างต่างบ้านกู
แดงต่อ5 รอง 9 รองแดงต่อ5 รอง 9 รองแดงต่อ5 รอง
เร่งไม่บายอยู่
9 รอง
เร่งไม่ได้หยุด
โอ้ย
ตับตีรุ่นมันอยู่ว่าปลือวะ เร่งไม่ได้หยุด
2 9 ต่อ 4 รอง2 9 ต่อ 4 รอง อ๋อว่าแดงอัดมาแดงอัดมา ผมมองว่าเวลานะผมมองว่าเวลานะ ดำรุ่นไหนบ้างครับดำรุ่นไหนบ้างครับ
ไม่ยึดไอ้เปลนนี่
ตัวดำชนมา7-8 หนนะตัวดำนี่ชนมา7-8 หนนะล่าสุดนาปอโลครับต้นตัวแดงไม่นะ
ไม่ไล่เลยนะมาเปลนมาประมาณนี้
ตัวแดงตัวต่อข้าวเทพลีลาพิชายุทธไอ้มาร์กนะครับ
เออบล็อกไปเลยตา
กองศูนย์หลับสร้างบ้าน NW นะครับ ตัวดำตัวรองหลังซาดเนื้อตอนนี้คิวขาวครับน้องบิวไก่โคพิกุลทองนะครับ เวลาชนบ้านแล้ว7 นาทีครับไอแดงอัดไป ไอ้ดำอัดไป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 
ไอ้ดำอัดไป ไอ้ดำอัดไป
ดำอัดไป ดำตึกเอารุ่นไปครับดำตึกเอารุ่นไป
เวลาชนบ้านแล้ว7 นาทีนะเวลาชนบ้านแล้ว 7นาที
ไอ้ก้าวก็ไอ้แดงทอดเอาทอดเอานะ
เอ๊ะ เล่สุดยอดงัวจ่าปากเลย งัวจ่าปาก
ไอ้ก้าวก้าวหวดไปก้าวหวดไป
ไม่ได้ไปเลยดีนี่ของจ่าปาก
แดงนี่ก็ว่ากราบกุ้มโคดีนะแต่พอชนซึ่งเลยไม่ปะตาเลยนะ
ส่งไปนอกโลกแล้วเอ็ดบัสส่งไปนอกโลกแล้ว จริงผีคนหลักวัวจน168เลยแต่ลังกันเหมือนเลยนะ
ผมว่าผมก็เวลานะผมว่าผมก็เวลานะ
ผมก็ว่าปนันกันแล้วผมว่าโม่กันนะ
กูนี่ทุกตายไปแต่รายการนะกูนี่มันกูทุกตายไปแต่รายการนะ ถือว่าถือเขานะไอแดงอัดไปเอาดำมาว่างดำจุกดำจุกดำอัดไปดำอัดไป
เลยนั่นเลยพี่ไอ้ ภาพเมีย
รั่วแดงรั่ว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 
ไอ้ดำโคตรไปดำโคตรไป
ดำเข้ากลางดำจุกดำต่อได้ไม่ได้
เตะลงไอ้แดงพิงไว้แดงพิงไว้
แดงปิ้งไว้แดงปิ้งไว้แดงปิ้งไว้
ไอ้แดงพิงไว้
เอ้ยเอ้ยแดงปิ้งไว้แดงปิ้งไว้ไอแดงต่อดำต่อดำต่อดำต่อไอ้แดงขึ้นไปแคว้นแดงขึ้นไปแคว้น
ไอ้ดำโตไอ้ดำโต ไอ้ดำโต ไอ้ดำโต
ดำอัดไปดำอัดไปดำอัดไป
แดงรุ่นลำมาวัดรง
วัวตรงนะวัวตรงนะ
ไอ้แดงรุ่นลำวัดรงละแดงรุ่นลำวัดรงละ
วัวตรงนะวัวตรงนะตัวแดงนี่ป่าวัวป่าตัวดีนะเหนียวกันนะ เอาแดงซับไปยอดกับเรา ปลายเข้าตัวดำนี่ลงล่างหูตัวเอ้ยปลายเข้าตัวแดงนี่ลงล่างหูตัวดำเพนะ
แตกจี้มาเลยนะปลายก็ตัวดำตามวันนี้นะปลายก็กลางซ้ายดีตำไม่ได้เลยนะจี้ไม่เลยนะ
ปลายเข้าตัวดำชี้ ไม่เลือกชิ้นดีแล้วนะกลางซ้ายนะกลางซ้ายนะ5 ต่อ 2 9 รองแดงต่อ5 2 9 รอง ล่างหูทั้งสองกลางนะล่างหูตัวดำทั้งสองกลางนี่มีแป้มีเลือดเลยนะ ถึงปลายเข้ากลางซ้ายนี่ ไม่เลยเอากำไหนมันนั่นนะชี้ขาด นั่นมาเลยนะพงมาเลยนะ
เวลาชนป้าแล้ว9 นาทีนะเวลาชนป้าแล้ว 9 นาทีนะ
9 นาทีบ้านนะ 9 นาทีบ้านนะ9 นาทีบ้าน
9 นาทีป้านะ
ไอ้ดำทึกเอารุ่นไป ไอ้ข้าวหวดไอ้ข้าวหวดไอ้ข้าวเวียกไปไอ้ดำข้าวว่างเฮ้ยดำมันมามั่งครับ ดำนุ่นมามั่งดำนุ่นมามั่ง แดงต่อ2 9ที่รองแดงต่อ2 9ที่รอง
จนใบนะจนใบนะ ไม่ใช่ใบ
เข้าตั้งตัวแดงเลยนะไอ้ตัวหลังซาจนไปนี่นะ
ที่ต่อที่ต่อ
แดงต่อที่แดงต่อที่แดงต่อที่
อยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ
แดงต่อที่แดงต่อที่
มั่งแตะมั่งอยู่นะโอ้จนล่างนี่นะ
สามโกลังนี่ลุดไปร่องแตกหนึ่งนะ
จนเดิมปั้นมาจนเดิมปั้นเป็นเพลงนี่นะ
สามกูตายนะกูเอกนะกูเอกสามกูตายนะ
วันนี้วัวชนร่างโกได้นี่ โกนี้แตกโกบอลลุดมันโกนู้นก็ลุด
สามกูสุดท้ายนะสามกูสุดท้ายนี่
ร่างโกร่างนี้ก็ลุดเป็นนะ ไม่ลุดก็แตกลุดไปร่องแตกหนึ่ง
เขาลุดไปสองนะแล้วก็เขาแตกหนึ่งนะ
ลุดไปร่องแตกหนึ่งนะ
ตัวนู้นก็ซ้อมนุดแล้วก็กูเล็กเดียวก็ลุดตั้งซอเลยนะแล้วมากูนี่ลาว ใบเก้าแตกมากูนี่นะ
ตามโกล่างนี้ตามมาจึงก็แตกหมดเลย10 นาทีบ้านนะเวลาชนบ้านแล้ว10 นาทีนะ
เวลาชนบ้านแล้ว10 นาทีนะเวลาชนบ้านแล้ว
เวลาชนบ้านแล้ว10 นาทีนะ
10 นาทีนะ วันนี้ก็สามกูส่งตาเห็นก็สามกูรู้ตายนี่เข้ารุดจะซ่องกูเลยนะ
ตามโกส่งได้ไม่มีปัญหาเรื่องโก้เป็นนะวันนี้
แล้วก็ ตัวดำมัน กูนี่ก็ไปเข้า พงมาเลยนะพี่นะ
แต่ตาม โอเค เงียบอยู่กันได้เนี่ยบอกกันเนี่ย นี่แต่อยู่กันทุกวันนี้ไม่ฮกกี่ตอนนึกได้จบกันทุกวันนี้จริงนะ
<laughs>
เวลาก็ถึงอย่างนี้ อารมณ์ไม่ใจดีหน้าตาแล้วมันบอก หน้าตาก็ไม่ดีละเลยเล่นไปได้เลย
ผมว่าตื้อเขาแล้วนะ
สี่ตองจะลงสี่
แดงตอนที่ต้องจะลงนะแดงตอนที่ต้องจะลงนะ
ที่ ถ้าเป็นไม้เราจะไปตี
ตัวแดงยังจนบ่ายๆอยู่เลยนะไอ้ดำอัดไป
น้ำก็อย่างเดินอย่างบู้ไปเลยนะส่วนตาล้อจนลกไปเลยนะ
ไอ้ดำอู้ก้านแล้วกันไอ้ดำอู้ก้านแล้วกันนะ
ไอ้แดงอัดไปไอ้ดำกับฟิตแล้วป่ะ
ไอ้ดำอู้ก้านแล้วกันนะอู้กลางก็แตกกันก้านแล้วกันนะ
ตัวดำกับวูกาดนะตัวดำกับวูกาดนะ
เอ๊ะเดี๋ยวแต่ว่ากัน มวยวันนะครับเลยแต่มวยกับเลยครับถ้ามวยวันมวยมั่งแต่ถ้ามวย
มด มด คือปลายเก้าก็แตกแต่มีอู้ก็
ไม่ก่อยเลย
คาดนะ ปลายเก้า วูกลางดีว่าปลายเก้ามันชี้กาดเลยไอ้ดำไอ้แดงอัดไป ตัวดำก็ยังชวนหลบอยู่เลยนะพี่นะ
เพชรปีเจอนกนะ
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะว่าที่เจ็ดล่างอยู่ไอ้คิวขาวตัวดำนะ
นกจิก
แดงต่อซ้ำนะไอ้ดำซับไปยอดไปซับตั้งปลายเก้าแตกนี่ไอ้ดำมา
ไอ้ดำความดาว
ไอ้ดำจุกไอ้ดำจุก
ไอ้ดำจุงมา
ไอ้ดำจุกมาแดงแก้ก้อไว้แดงก้อไว้ไอ้ดำอัดไปดำอัดไปดำอัดไปดำต่อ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 เฮ้ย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 
บอลไม่บอลไอ้แดงตบไอ้ดำก้ม
ไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มวัวตรงนะวัวตรงนะ
ไอ้แดงก้ม วัดลงแล้ววัดลงแล้ววัดลง้แล้ว
โอ ยตัวแดงนี่ป้าวัวป่ะตัวดียังแรงเลยนะ
วัดลงแล้ววัดลงแล้ววัดลงแล้ว
ล้มมาวัวตรงแล้วนะ
ตามนี้เคยเพลงกันเคยเพลงกัน
ก็
2 7 ต่อ 3 รอง2 7 ต่อ 3 รอง
ไว้ลาวพี่จะมาไว้ลาว
เอาดำมาปลายเก้าแตกปลายเก้าคาดไม่ใช่อุปสรรคดำมา
ไม่มีงานมีการทำไม่รู้ว่า แต่มึงมามั่วโบ้แต่มาทำการไม่มีงานมีการทำมั่งวะอยู่บ้าน ไม่มีงานมีการทำกันมั้งกูตั้มอย่างนี้
ตัวดำมีหน้าตะเข้ากลางเต้นอย่าตัวเต้ไปนะ ป่าผู้ว่าหน้ามีทิศผ่าเหลี่ยมกลางขึ้นกลางเหลี่ยมกลางได้ไปนะ แต่ว่าก็มันเพื่อป่ายศอย่างเล่มอย่างป่าไปได้นะแต่ว่านี่มันกูนะ
ไอ้เล่มมาไม่มันมาไม่เรา
12 นาทีผ่านนะ12 นาทีผ่านนะ12 นาทีผ่านนะ ตัวดำนี่
ไม่งานไม่การทำ
ต่างเป๊ต่างเขานะ เขาพุงมันเลยหูก็เจ็บต่างท้องกลางเลยนะ
ไม่เดินบิณฑบาตถ้าป่านี้ถึงจะมาชวนเพื่อนนี่ไม่ได้เดินบิณฑบาตในป่านี้
หูกลางที่ว่าไปเข้ามานักอัน ขาดเลยนะ
จะมาเดินชวนเพื่อน
วัวชนตัวดำเคยเพ่นะทำงานวัวชนตัวดำเคยเพ่นะวัวชนตัวดำเคยเพ่นะ ดำกุมวัวกุมเก้ารุ่นไปครับ เอาอะไรจกอะไรกันไป
แดง แดงกันไป
ตัวดำก็ไม่ย่อโทนะตัวดำก็ชวนหลบอยู่อะไรไม่อีก
มาแล้วเพื่อนออกแล้ว
ไอแดงงวดไป เขาลงบองหูเพ่นะเขาตัวแดงนะลงบองหูเพ่นะ
กล้องเรากันเร็วนี่ กล้องเรากันเร็วนี่ไม่ได้ปอรอมานี่
แดงต่อราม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 
เจ้าพุ่มน่าจะอยู่บนกับไอ้ แรงใจกับน้ำใจเดี๋ยวยาพุ่มน่าจะอยู่น้ำกระจายกับ ไม่ใต้กับทุกคนเตยทีนี้ก็ใต้ไปหมดตีที่ลูกบีตัวยาไปใต้ทุกคนเตยละทีนี้ก็ใต้ไม่อย่า
ไอแดงอัดไป แดงต่อรามแดงต่อราม
ไปลาลาถึงทุกคนเตย
แดงต่อร่องแดงต่อร่องแดงต่อร่อง
ไอ้แดงกันมาตัวดำมีอาการยุบตัวดำนะไอ้ดำมีอาการยุบตัวดำนะ
ไอ้ดำต้อยนะไอ้ดำซับไปยอดไปไอ้แดงอัดไป ซองต่อซองต่อ แดงต่อเบอร์มานานแล้วครับแดงต่อเบอร์มานานแล้วแดงต่อเบอร์มานานแล้ว
อะไรไปแดงราคาอะไรไปแดง
แดงต่อเบอร์มานานแล้วแดงต่อเบอร์มานานแล้วลึกแล้วนะลึกแล้วคาดแล้วนะ แดงต่อเบอร์มานานไปลอยล่องครับแดงต่อเบอร์มานานไปลอยล่อง
เป็นหัวไม้นะมาตาพิสูจน์ตัวกระดูกเลยนะตัวดูดีเลยนะตัวแดงนี่นะไม่มาก็ตาพิสูจน์ตัวดูดีเลยนะดูตีกัน
ตัวแดงไม่นะตัวแดงไม่นะนี่ ตัวดำมันโดกดีลูกตัวดำมันโดกกระโดกดีลูกทีนะ
ดูดีกันลูกตีกันนะเราไม่งานตัวแดงนี่มาก็ตาพิสูจน์
ถึงประสบการณ์มากันนะตัวดำนะ
อย่าคุยมือนะ
ส่วนตัวแดงนี่ไม่แกะกองเลยนะ ก็
ตัวแดงไม่
เล่นเอา
มาก็ตาปลาลอง
ประสบการณ์เยอะ
หัวกระดูกดีนะตัวกระดูกนะตึ้งลงตีกันนะ
14 นาทีผ่านนะ14 นาทีผ่านนะ14 นาทีผ่านนะ
มาเกียร์ดำในดาว
เอ้ยเอ้ยแดงจุกแดงจุกว่าตรงนะว่าตรงนะ
จนไหมมาเกียร์ดำ
ตัวแดงยังบายบายอยู่เลยนะตัวแดงยังจนบายอยู่เลยนะวัวชนนะ
ติดตาต่างคนตัวดำมาอย่างนี้เลย
เอาดำซับไปยอดไปไอ้แดงงวดไป
แดงเกียร์ไป
ตัวดำก็ไม่ยอโทนะตัวดำก็สู้นะ
อย่าไปตามนึกเลยว่าจนวันนี้อย่าไปตามนึกตัวอื่น
สู้ตั้งไปเข้า พงมันนั่นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวจนวันนี้อย่าไปตามนึกตัวอื่นก็เกี่ยงเองเลยก็
แดงต่อร่องเบื่อมันนารองแดงต่อร่องเบื่อมันนารอง เฮ้ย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 ไอ้แดงไปแดงไปแดงเอากลางแดงโจ้แดงโจ้ไอ้แดงก้มแดงก้มแดงก้มไอ้ดำนักเอ้ยดำสุดดำก้าสุด
ไอ้ดำต่ำตาสุดนะก้าสุดเลยนะ
ตัวดำดำดาสุดนะ
ก้าล่ำสุดเลยนะ
แดงต่อไปลอยแดงต่อไปลอยแดงต่อไปลอย
กูไอ้ก้าวนี้กูเลยไอ้ดำ
มานักก็เบอร์เลยนะตัวก้านี่มานักก็เรื่อยๆนะตัวก้าวนี่มานักก็เรื่อยๆนะ
ฮะ ไปกินยาเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยดำมันไปดำมันไปเอ้ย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  หัวตรงนะหัวตรงนะหัวตรงนะ
ว่าตรงเราว่าตรงเราว่าตรงเรา
ตัวแดงมาล่ำนักนักนะมาที่นะ ปัดลอยล่องเราปัดลอยล่องเราปัดลอยล่องเรา ปัดลอยล่องเรา เบอร์มันนาต่อปัดลอยล่องครับเบอร์มันนาต่อปัดลอยล่อง
แดงนะลากาอยู่แดงนะ ลากาอยู่แดงนะตอนนี้ก้าวอามเทพีลาปรีชายุทธนับหลวยมาก
แดงต่อเบอร์มันนาปัดลอยล่องนะแดงต่อเบอร์มันนาปัดลอยล่อง
นาที่บ้านนาที่บ้านนาที่บ้าน
อ๋อไอแดงไอแดงอัดไปไอแดงก้มไปไอแดงก้มไปเอ้ยแดงก้มไปเราแดงก้มไปเรา
ก้าวไป ก้าวยุ่นไปบนลายก้าวยุ่นไปบนเรา ไอ้ก้าวยุ่นไปบนเรา
ไอ้ดำแงะมั่งดำกว้างดำก้มดำยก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 
ไอ้ดำจุกมาดำจุก
ดำต่อได้ไม่ได้ครับดำต่อได้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยดำยกดำยกไอแดงอัดทอดมาแดงตั้งคอทอดมานะ
เอ็ดบ้านเอาออกทีละทีไม่มาเลยเราเอ็ดบ้านเอาออกทีละ เอ็ดบ้านเอาออกเลยเอาออกเลย
เอาแดงยกมาไอ้ดำยกมาดำยกมา
เดี๋ยวมีมาดีมาเตะถือเลยออกเลยเอ็ดบ้าน
ที่เดียวมาที่เดียวมาที่เดียวมาได้พี่
ออกเลย
ราคาตันลองราคาตันลอง
จุกไว้ดำจุกไว้
ไอ้ดำยกไอ้ดำยกไอ้ดำยกไอ้ดำก้มแล้วมาตรง
ไอ้เก้า ไอ้เก้าไป
ไอ้ข้าวหวดไป
ไอ้เก้าอัดเลย
ไอ้ข้าวหวดไป
ไอ้เก้าอัดไป
ไอ้ดำกวาดแล้วมาหัวตรงนะ แดงจ้องต่อแดงจ้องต่อ
ลากาอยู่แดงนะลากาอยู่แดงนะ
เอาเบอร์มาลองแล้วแดงต่อซ่องเบอร์มาลองแดงต่อซ่องเบอร์มาลอง
ลากาอยู่แดงนะ ไอ้บ้านเอาออกได้เลย เอาออกเลยเอาออกเลย
16 นาทีบ้านนะ16 นาทีบ้าน
เอาออกเอาออกเอาออกลูกพี่
แดงต่อซ่องเบอร์มาลองแดงต่อซ่องเบอร์มาลอง
เอาออกเลย สวัสดีครับพี่จันพี่จันน้องจิ้มหวานสวัสดีครับสวัสดี
กลุ่มว่ากลุ่มก็แล้วนะกลุ่มว่าก็แล้วนะ เอาดำรุ่นไปเล็กน้อยครับดำรุ่นไปเล็กน้อย
ทำทรงแบบร้อยผู้แบบนี้
ก็เป็นยังไง
เราไม่กบปลาดมากุมกับผู้บาบา
ตัวดำนี่เรียกว่าพุ่งเต็มๆนะ เรียกว่าดำพุ่งเต็มๆนะ ราคาอยู่แดงยาวๆเลยนะว่าที่เจ็ดล่างอยู่ดำนะ
ลากาอยู่แดงนะลากาอยู่แดงนะ
พอตอบว่าแป๊บราคาพลิกมันอยู่แดงเลยนะไกลล่างจากนั้นกันสัตว์ยาวมาเลยนะนี่ก็17 นาทีบ้านเลยครับ17 นาทีบ้านไปนะ ก้าวามเทพีลาปีชายุทธไอ้มาร์กกับต่อก้าวมุมแดงสายมือหัวไม้ตัวนี้นะ
ว่างอยู่
เป็นต่อราคาลึกแล้วนะ
นี่ก็ ไม่รู้พี่วีมรุนนาวีเหรออันนี้ก็ไม่ก็ อันนี้ก็มั่วตัวเม็ดอยู่ คลิปจ่าบากมีคนร้องไห้หรือยัง ไม่เดียวพี่จักรพันธ์คลิปไหนอะลูกพี่ มันกับพี่เนี่ยเจียใจใกล้เล่นนั่นจริงลูกพี่ไม่เจียเลยเอาแต่เราเบรกมาได้เราเล่งเราแบบนั้นเลยมันยีมาดี เอ้ยจ้ะ แล้วบะเวทีมาก็กินของว่าน
ไอ้ดำไอ้ดำไปไอ้ดำกี้อ่ะไอ้ก้าวเอาหัวไอ้ก้าวเอาข้าง
เล่นดี โอ้ยได้กี่ตัวมา
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวไอ้หัวตรงหัวตรงหัวตรง
18 นาทีบ้านเลยนะ18 นาทีบ้านเลยนะ
ตัวดำก็
18 นาทีบ้านเลย
ต้นนะตัวดำก็ต้นดื้อเลยนะพี่นะ ไม่ยอต่อเลยนะ แดงต่อซ่องเบอร์มันนารองแดงต่อซ่องเบอร์มันนารอง ผมว่าผมก็ว่าแล้วนะอันถ่ายกล้องตัวแดงตัวต่อนะไอ้มาร์กนะไอ้มาร์กจากศูนย์สร้างบ้าน
โอ้ที่คิดงัวที่ไอ้นั้นไหมอ่ะลูกพี่จักรพันธ์
ศูนย์หลับสร้างบ้าน NW นะ
ไอ้นั้นที่อะไรแล้วที่เสมอไหมที่งัวชนกับบางกลางใช่ไหมที่งัวชนกับบางกลางมันนั่นไหมอ่ะ
ไอ้ข้าวซับประโยชน์ไอ้ข้าวหวด
ที่เสมอ มันไหม
ไอ้ข้าวหวดเรา
งัวชนอ๋อเออนึกออกแล้วมัน
ไอ้ ดำบางอย่างมาหน้าเลยนะดำมีตัวมีเตียงนะไม่ยอต่อเหมือนกันนะดำนี่นั่น
ก็ตรงไม่เลยแล้วพี่จักรพันธ์ ก็ตรงไม่เลยแล้วตรงไม่เลยแล้ว
ขยันนะขยันเดินนะตัวดำนี่นะ ดำลุ่นไปดำลุ่นไปดำลุ่นไป
ไอ้ดำตัวก็ปลักไป19 นาทีบ้านนะ19 นาทีบ้านนะ
สองอาต่อรองลองนะสองอาต่อรองลอง ไอเนี่ย <coughs> กูนี่เป็นกูตายไปแต่รายการนะตอนเช้าเราเจอน้องบัวน้ำใจนะมีต้องน้ำนะเจ้านะน้ำใจหัวสิบว่ากูนะ
กูนี่กูสุดตาปิตาลากันนะกูนี่กูสุดตาปิตาลากันนะ
แล้วก็น้องบัวกันนะเจ้านะเจอน้องบัวนะ
เล่นกลางเวลา เล่นกลางสวยไม่เล่นเองมั้งก่อสร้างกับเล่นเองนะ
ถึงสุดท้ายสุดท้ายมีนะ
กูนี่กูสุดตาปิตาลากันนะ
เอา
รักดำ
สองลองนะต้องลองนะต้องลองนะต้องลองนะ
ไม่ได้ชอบลง ไม่ได้ชอบ
20 นาทีผ่านนะเวลาชนไปแล้ว20 นาทีนะ
ไม่ชอบเมีย
เวลาชนไปแล้ว20 นาทีนะ
กับแดงนี่ไม่ชอบเมียเราก็หัวแดงกัน ก็หัวทอง หัวทองไม่มีหัวใจ บานพี่บาดุลเกียรติ เนี่ยจะมาว่าอุดหนุนแบบนี้
เอาดำว่างๆดำจุกดำจุกดำจุกเฮ้ยเฮ้ยดำโต้ได้ไม่ได้ดำโต้ได้ไม่ได้ที่เดียวมาที่เดียวมาที่เดียวมาดำอัดไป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 แดงแก้ก็ไว้แดงแก้ก็ไว้แดงแก้ก็ไว้ ปอนไม่บอลปอนไม่บอลดำโต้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 ปอนไม่บอลปอนไม่บอลดำโต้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 ปอนไม่บอลปอนไม่บอลไอ้ข้าววันละมาตรงโอ้ยฝีมือสุดๆนะข้าวนี้นะฝีมือนะ ล้มมาว่าตรงแล้ว สามลองสามลองสามลองเลยสามลองเลย โอ้ยทนบ้าไปเลยนะทั้งสองตัวนะ ตัวแดงก็ดีตัวดำก็ดี
ในลาว มันไม่ออก
ไอ้แดงงวดไอ้แดงงวดแดงมาแดงมา ไอ้แดงงวดไปแล้ว แดงตอนนี้ไอ้ดำซับไปยอดไปซับตั้งเข้าแตกเลยนะ
เกาหลีกับเยอรมันเนี่ย ถึงกันเลย
แดงต่อ3แดงต่อ3แดงต่อ3
แดงต่อ3 2 5 โลแดงต่อ3 2 5 โลนะ เรียบขึ้นนะตัวดำถ้ามีโก้ดังนี้นะถึงกันได้
โอ้ยโย
นกได้เลยนะ ไมโก้ไมโก้นะโก้มันดันจี้
กูได้หนังเงียบมาตั้งวันเลยจัด วันนี้หนังเงียบมาตั้งวันเลยจัดเลยเดี๋ยวจัดลุกขึ้นมาเย็นได้ หนังเงียบอยู่ตั้งวันเลยวันนี้
โก้กลางเดียวที่ได้นะจีกี้นะ
วันว่าคุณไปเร่งเลยวะ
ได้ขึ้น 20 นาทีผ่าน 20 นาทีผ่าน
แล้วเองเป็นภาษามาเต็งไงไม่ลงชื่ออ๋อ
ราคา300 300
3 ลอง3 ลอง3 ลอง
300 300
เขาแก้วอะไรอย่างพี่เล่ เขาแก้วอะไรตัวเราหรอกก็จำนวนที่นั่นนั่น
ดำนี่ดื้อมีไงดื้อคน
ไอ้ดำมวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดงต้อยดำต้อย แดงต่อสองแดงต่อสอง
เด็กดำยุดเลยนะเด็กดำยุดเลยนะ
ปันลอยต่อปันลอยต่อปันลอยต่อ
ดำตกกับกาบอมตายเลย
ตัวดำจับไปลังเร็วนะตัวดำจับไปลังเร็วนะ
ผมน่าจะได้ที่บนนี้ครับ
ทุกกาวตานะทุกกาวตานะจับไปลังเลยนะ
ย้ายแต่ยานำย้ายครับ
โอ้ยมันพูดเลยนะ
ไม่ มีเป็น
ตัวแดงซับเข้าไปตาตัวดำยุดไปลังเลยนะอีกเดี๋ยวนะ
หยบเลยหยบ
ราคาพันร้อยต่อพันร้อยต่อนะ
ไม่ได้หยบตี
แดงต่อปันลอยแล้วแดงต่อปันลอยแล้วแดงต่อปันลอยแล้ว22 นาทีครับ22 นาทีครับ ดำต้อยดำต้อยแดงไปแดงไปแดงไปดำต้อย
ต้อยดำต้อย
แดงแป้ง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 
ยอมไหมแต่ว่าดำยอมไหม
ไอแดงเดือดเลยครับไอแดงเดือดเลย
แต่ว่าดำยอมไม่ต้มไม่ตุ้ย
ตัวแดงเดือดเลยนะตัวดำตั้งจากทุก
แล้วก็
ปลายยอดเข้าตานะ
ใจนี้
ไม่เอาเลยนะเจ็บนะต้อยเลยนะ แดงแป้งแดงดำเอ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 ง
เอาแต่งโบมาในกันหยิบ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ได้มาเดียวเลยแดงได้มาเดียวเลย
22 นาที23 นาทีครับ23 นาทีข้าวามเทพลีลาปรีชายุทธ์ไอ้มักได้มาเดียวครับได้มาเดียว
แดงชนะแดงชนะ
แดงชนะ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 
ออกแล้วบทเขาแดงนะก็แบบนี้แล้ว
ก้าวามเทพลีลาปรีชายุทธ์ไอ้มักโซลับสร้างบ้าน NW หัวหลังซาดตัวก้าวมุมแดงวัวรองจ่ายเวลา23 นาทีเป็นชนะนะครับแดงวัวรองชนะ22 23 นาทีครับ23 นาที